เก,ก็บเอาไว้บบเป็นกาลังใจด,ดีดีไว,ไว,ไว หลบไปหลบไปเวมอะมอะเดี๋วมาเถอะาดอะเดี okay. mm ๋ยวมาอะมา come <laughs> on ลอดไปดูแลขอบขอฝากหัวใจฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไปจากวันนี้ ไว้วันเพื่อนกันเพื่อนตา